พระหัตถ์ของ รัชกาลที่ 6 นะครับ แล้วก็ เปิดตัว ตื่นไหมครับ
สั่งสอนสรรพกิจ วิทยา เป็นอาภา ของพุทธ พุทธิไกร ดังดวงจันทร์ พระอาทิตย์ ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มภพสมสมัย พระคุณนี้จะสถิตสนิทใน ดวงหทัยถวยราช ไม่คลาดเอ่ย หมดยืน สวมหมวก จอมเมาลี ทรงปาณีก่อเกื้อ ลูกเสือมา ทรงอุตสาห์อบรม บ่มนิสัย ให้
กับ รองผู้กำกับ และขอบใจลูกเสือ สามัญรุ่นใหญ่และเนตรนารีทุกคน ที่ได้พร้อมใจกันมาร่วมถวาย ราชสดุดี ในวันนี้ และขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โดยเฉพาะพระบารมี ขององค์สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า บิดาแห่งกิจการลูกเสือไทย ได้อำนวยพร ให้ทุกคนประสบแต่ความสุข
ทำให้เข้มแข็งไว้นะครับ มาสานแถวไว้